หกสิบ ค่ะ มีประกันชีวิตให้ หนึ่งแสน บาท ในส่วนของโรคร้ายแรง เช่น มะเร็งตั้งแต่ระยะไม่ลุกลาม ระยะลุกลาม โรคโปลิโอ โรคปอดอุดกั้น เรื้อรังหรือ ซี โอ พี ดี หรือที่เป็นเรียกว่าถุงลมโป่งพองค่ะ โรคกล้ามเนื้อเสื่อม ตับแข็งนะคะ โรคพวกนี้ค่ะ ระหว่างนอนโรงพยาบาลให้คืนละ สามพัน บาท นาน ห้าร้อย คืนเลยค่ะ แล้วมีประกันชีวิตเนื่องจากโรคพวกนี้ด้วยนะคะ สามแสน บาท ชดเชยระหว่างที่ไปพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล คืนละ หนึ่งพัน บาท ถ้านอน ไอ ซี ยู จ่ายให้ สามพัน บาทต่อคืน แต่ถ้านอนวอร์ดทั่วไปก็คืนละ หนึ่งพัน บาท ถ้ามีการดมยาสลบจ่ายเพิ่มให้อีก ห้าพัน กรณีนอนโรงพยาบาลด้วย สิบสาม โรคร้ายแรง จ่ายเพิ่มให้อีก สองหมื่นห้าพัน บาท มีค่ายากลับบ้านให้ด้วย หนึ่งพัน คุ้มครองชีวิตให้อีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ส่วนค่ารักษาพยาบาล ในส่วนของคนไข้ในสีชมพูนะคะ มีค่าห้องค่าอาหารค่าบริการในโรงพยาบาลต่อวัน สองพันแปดร้อย ถ้านอน ไอ ซี ยู ให้ สอง เท่าคือ ห้าพันหกร้อย บาท ไม่เกิน สิบห้า วัน รวมทั้งนอน ไอ ซี ยู และวอร์ดทั่วไปแล้วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันนะคะ ค่ายาค่าบริการทางสารอาหารทางหลอดเลือดค่ะ ค่าเวชภัณฑ์หนึ่งนะคะ ต่อครั้งต่อโรค สองหมื่น บาท ค่าหมอที่มาดูอาการต่อครั้ง แปดร้อยห้าสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัน ค่าห้องผ่าตัด ค่าอุปกรณ์ทางการผ่าตัด หกพัน บาทต่อการผ่าตัดครั้งนั้นๆนะคะ ค่าหมอผ่าตัดค่ะ แล้วก็หัตถการต่างๆ เจ็ดหมื่น บาท ค่าดมยาสลบ หกพันห้าร้อย ถ้ามีการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะจะให้เป็น สอง เท่าของวงเงินทั้งหมดนะคะ เช่น ผ่าตัดเปลี่ยนไตเป็นต้นค่ะ ผ่าตัดใหญ่ที่ไปกลับไม่ต้องนอนโรงพยาบาล เช่น ลอกต้อกระจก ผ่าตัดเปลี่ยนตาพวกนี้ค่ะ ไปกลับก็จะจ่ายให้เหมือนนอนโรงพยาบาลเลยนะคะ ในส่วนของคนไข้นอกค่ะ ค่าบริการตรวจเลือดตรวจเอ็กซเรย์ก่อนและหลังนอนโรงพยาบาลภายใน สามสิบ วัน เบิกได้ไม่เกิน หกพัน บาทต่อโรคต่อครั้งนะคะ ค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุฉุกเฉิน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ห้าพันห้าร้อย ค่าล้างไต ค่ารังสีรักษา ค่าเคมีบำบัดนะคะ ต่อรอบปีกรมธรรม์ให้ สามหมื่น บาท ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ ค่ารถพยาบาลฉุกเฉิน สี่พันห้าร้อย กรณีมีการไปรับที่บ้านหรือส่งต่อ แต่ก็จำเป็นต้องใช้รถพยาบาลจริงๆนะคะ ถ้าคนไข้เดินได้หรือสุขภาพยังไม่ถึงขั้นต้อง รีเฟอร์ด้วยรถโรงพยาบาลก็จะเบิกไม่ได้ค่ะ ค่าผ่าตัดเล็ก เช่นสะกิดต่อมใต้ผิวหนังค่ะ ก็เบิกได้ที่ หกพัน บาทต่อโรคต่อครั้งนะคะ ให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตด้วย หนึ่งหมื่น บาท สรุปก็คือถ้ามีการเสียชีวิตนะคะ อาจจะจ่ายให้ทั้งหมด หนึ่งแสน กับ สองหมื่น บาท แต่ถ้ากรณีเสียชีวิตด้วยโรคร้ายแรงตามระบุนี้นะคะ จะจ่ายให้ทั้งหมด สี่แสนสองหมื่น บาทค่ะ เบี้ยประกันก็เฉลี่ยแค่ สองหมื่นหกพันสามร้อยสอง บาทเท่านั้นนะคะ หาร สิบสอง เดือนก็ตกแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทค่ะ หาร สามสิบ วันก็แค่ เจ็ดสิบสาม บาทต่อวันนะคะ สองหกสามศูนย์สอง ถ้าจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ ก็คูณด้วยจุดศูนย์เก้า เพราะว่ามีดอกเบี้ยนิดหน่อย ฉะนั้นนะคะ ถ้าจ่ายเป็นรายปีก็จะถูกกว่านะคะ สองหกสามศูนย์สอง หาร สิบสอง ก็ตกแค่ สองหนึ่งเก้าหนึ่งจุดแปดสาม จะประหยัดไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน คูณ สิบสอง เดือน ประหยัดไป สองพันหนึ่งร้อยสี่ บาทเลย ประหยัดไปประมาณเกือบ หนึ่ง เดือนเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจ่ายเป็นรายปีค่ะ แผนค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าบริการทางการพยาบาลของ เอ เอ มีทั้งหมด เจ็ด แผนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าโรงพยาบาลแถวบ้านเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเลือกใช้โรงพยาบาลไหนนะคะ มีตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึง ห้าพัน บาทต่อคืนนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอะค่ะ ก็ติดต่ออัศวิน ห้าสอง เอ แปดแปด ทีมได้เลยนะคะ ยินดีอธิบายเพิ่มเติมค่ะ
งวดนี้รวย
ពេលជ្រុះបាត់ខោក្នុងផឹកតិចសោះអស់មួយរយកំប៉ុងចង់ដេកផ្ទះឬចង់ដេកមុងមើលមុខអីឬមួយចង់កងខ្ញុំពាក់អាវមីស្ទ័រកឡុងបងលេងស្វាវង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 ។